ชายไทยวัย สี่สิบแปด หนีจากอดีตอันมืดมนเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ในดินแดนแปลกตาอย่างกานา แต่ใครจะรู้ว่าหลังรอยยิ้มของผู้คนที่ต้อนรับเขากลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง คืนแรกในหมู่บ้านนั้นเขาได้เห็นเงาของตัวเองที่ไม่ใช่เขา เสียงลมพัดแรงผ่านทุ่งหญ้าแห้งกรอบ แสงแดดแผดเผาจนดินแตกร้าว ชายวัย สี่สิบแปด จากไทยเดินลุยฝุ่นด้วยรอยยิ้มฝืน เหงื่อไหลอาบหน้า ใจเต้นแรงกับชีวิตใหม่ในกานา กลิ่นควันจากกระท่อมดินลอยแตะจมูก เสียงหัวเราะของเด็กๆดังแว่วจากหมู่บ้านข้างหน้า เขาก้าวช้าๆเข้าไป ทุกสายตาหันมามอง อบอุ่นแต่แฝงแปลกประหลาด หญิงคนหนึ่งออกมาต้อนรับ รอยยิ้มของเธอสวยแต่ในตาเหมือนซ่อนบางอย่าง เขายกมือทักทาย แต่กลับรู้สึกเย็นวาบผ่านสันหลัง เหมือนถูกจ้องจากทุกทิศ เมื่อเขาเดินเข้าใกล้ เห็นผู้หญิงอีกสามคนออกมาจากกระท่อม ท้องของพวกเธอโตมาก ทุกคนยิ้มให้พร้อมกัน รอยยิ้มเหมือนถูกฝึกให้เหมือนกันทุกประโยค หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ ลมหายใจติดขัด หญิงคนแรกเดินเข้ามา พูดช้าๆด้วยเสียงต่ำ พวกเราคือครอบครัวของคุณ เขายืนนิ่ง ความเย็นซึมผ่านเท้า ดินใต้ฝ่าเท้าสั่นเบาๆ กลิ่นแปลกๆลอยขึ้นมาจากพื้น คล้ายเลือดผสมดินแห้ง แสงแดดจางลงทันที เสียงกลองไกลๆเริ่มดัง หญิงทั้งสี่เดินล้อมเขาไว้ ดวงตาของพวกเธอเริ่มเปลี่ยนสี เขาถอยหลัง แต่เจอเงาใหญ่ข้างหลัง เขาหันขวับ หัวใจแทบหลุดออกจากอก เงานั้นสูงใหญ่กว่าคนทั่วไป ดวงตาแดงเรืองในเงามืด ลมหายใจของมันหนาหนักเหมือนสัตว์ป่า เสียงกระดูกดังกรอบแกรบในอกเขา ขาเริ่มสั่น แต่กลับก้าวไม่ออก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดิน กลิ่นคาวเหล็กลอยแรงขึ้นเรื่อยๆ หญิงคนหนึ่งกระซิบข้างหู ที่นี่คุณไม่ใช่แขกอีกต่อไป เสียงเธอนุ่มแต่เย็นเฉียบ เหมือนมีมีดบางๆกรีดผ่านความเงียบในหัวใจ เขาพยายามหันกลับ แต่ทุกคนเข้ามาใกล้ขึ้นทีละก้าว รอยยิ้มยังอยู่ แต่ดวงตาเริ่มไม่มีแววชีวิต เด็กเล็กๆวิ่งวนรอบหมู่บ้าน ร้องเพลงแปลกที่เขาไม่เคยได้ยิน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากทองส้มกลายเป็นเทาเข้ม กลิ่นควันจากกองไฟลอยคลุ้ง เสียงกลองดังขึ้นเรื่อยๆ จนพื้นดินสั่นสะเทือน เขาพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ลิ้นกลับแข็ง เสียงที่ออกมามีแต่ลมหายใจขาดขาด หญิงที่ยืนตรงหน้าเอื้อมมือแตะหน้าอกเขา ความเย็นแล่นวาบเข้าไปถึงกระดูก เธอยิ้ม คุณเลือกมาเองนะ คำพูดนั้นเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไกล แต่กลับดังชัดในหัว ภาพทุกอย่างเริ่มพร่า เสียงหัวเราะของพวกเธอเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสูง เขาก้มลงมอง เห็นสัญลักษณ์บางอย่างสลักอยู่บนพื้นใต้เท้า รูปวงกลมที่เชื่อมกันด้วยเลือดแห้ง รอยเท้าของเขาอยู่ตรงกลางพอดี เงาใหญ่ข้างหลังขยับเข้ามา มือมันวางลงบนไหล่เขา ความร้อนจากฝ่ามือทะลุเข้ากระดูก ภาพในหัวเริ่มไหลย้อน อดีตที่เขาหนีจากไทยกลับมาทีละภาพ เสียงหญิงคนนั้นดังขึ้นอีก ไม่มีใครหนีจากอดีตได้แม้แต่ที่นี่ ลมหายใจสุดท้ายของเขาติดขัด ทุกอย่างเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจเต้นช้าลง เสียงหัวใจดังสะท้อนในอก ตุ๊บตุ๊บช้าลงทุกที ลมหายใจแผ่วเบาเหมือนกำลังถูกดูดออกไปจากร่าง สายลมรอบตัวหยุดนิ่ง ฝุ่นที่ลอยอยู่กลางอากาศค้างอยู่ในท่ามกลางแสงสีเทา เขามองไปรอบๆ หญิงทั้งสี่ยืนนิ่ง แต่ตอนนี้ร่างของพวกเธอกำลังเปลี่ยน ผิวเริ่มแตกออกเหมือนเปลือกไม้ ใต้ผิวนั้นมีแสงสีแดงเรืองขึ้นมา รอยแตกขยายจนเผยให้เห็นเส้นเลือดที่เรืองแสง เงาใหญ่ข้างหลังยกมือช้าๆ เหมือนสั่งบางอย่างที่ไม่มีคำพูด ทันใดนั้นหญิงทั้งสี่ก้าวเข้ามาพร้อมกัน เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นเป็นจังหวะเดียว ทุกย่างก้าวมีเสียงกึกก้องในอกเขา เขาพยายามถอย แต่พื้นดินกลับเหมือนมีมือมองไม่เห็นจับข้อเท้าไว้ นิ้วเท้าเริ่มจมลงไปในดิน เย็นเย็นมากจนชา ดินเหนียวขยับตัวเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบเริ่มดังรอบตัว หลายเสียงซ้อนกันจนฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่เขารู้มันพูดชื่อของเขา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เบาในตอนแรกแล้วค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ที่รัฐที่รัฐกลับมา เขาตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออกจากปาก มีเพียงอากาศร้อนพุ่งออกมาจากลำคอ เหมือนมีเปลวไฟลุกอยู่ข้างใน สายตาพร่าไปด้วยแสงสีส้มที่เริ่มอบรอบร่าง หญิงคนหนึ่งยื่นมือมาแตะที่หน้าผาก ทันทีที่นิ้วสัมผัสเขาเห็นภาพวูบในหัว เด็กทารกหลายคนร้องไห้ ผู้หญิงคนเดิมอุ้มเด็กขึ้นแล้วยิ้ม ข้างหลังคือรูปชายคนหนึ่งหน้าเหมือนเขา หัวใจแทบหยุดเต้น ไม่ ไม่นะ ภาพนั้นซ้ำอีก เด็กๆมากมาย บ้านไม้ในไทย เสียงร้องไห้ที่เขาเคยได้ยินแต่พยายามลืม หญิงอีกคนพูดขึ้นเบาๆ พวกเขารอคุณอยู่นานแล้ว คำพูดนั้นแทงเข้าไปลึกในหัวใจ เขาสั่น มือเย็นเฉียบ ความจำทั้งหมดเริ่มกลับมาเหมือนน้ำท่วม คืนที่เขาหนีออกจากบ้าน คืนที่ฝนตกหนัก เสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่หลังประตู เสียงทารกในอ้อมแขน และเลือดบนมือของเขา เขาหลับตาแน่น แต่เสียงหัวเราะรอบตัวกลับดังขึ้น หญิงทั้งสี่ตอนนี้ล้อมเขาไว้ เงาใหญ่ยืนอยู่ด้านหลัง ดินใต้เท้าเริ่มสั่น เหมือนจะเปิดบางสิ่งจากข้างใต้ขึ้นมา พื้นดินเริ่มแยกออก เสียงแตกของดินดังสะท้อนลึกลงไปใต้พื้น กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเลือดลอยขึ้นมาแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามก้าวหนีแต่เท้ากลับจมลึกกว่าเดิม ตอนนี้ถึงข้อเท้าแล้วถึงหน้าแข้ง เสียงกลองดังหนักขึ้น จังหวะเร็วขึ้นเหมือนหัวใจที่เต้นรัว หญิงทั้งสี่เริ่มสวด เสียงพวกเธอประสานกันเป็นจังหวะน่าขนลุก สายตาไม่ละจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว แสงสีแดงใต้พื้นเริ่มเรืองขึ้น เงาใหญ่ชูมือขึ้นสูง ลมแรงพัดจนผ้าของพวกเธอปลิวว่อน ฝุ่นฟุ้งเต็มอากาศ เขามองเห็นเส้นแสงไหลผ่านดิน มุ่งเข้ามาหาเท้าของเขาอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น ความร้อนแล่นพุ่งจากพื้นขึ้นมาตามขา เขากรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืนหายไปกับเสียงสวด ดวงตาเขาเริ่มมืด ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆหญิงคนหนึ่งเอ่ยเสียงแผ่ว อย่าต่อต้านมันจะจบเร็วขึ้น คำพูดนั้นทำให้สติของเขาแทบแตกกระจาย เขามองเห็นร่างของตัวเองกำลังสั่น เหมือนเงาอีกชั้นกำลังถูกดึงออกมาจากข้างใน แสงใต้พื้นพุ่งขึ้นเป็นเสาไฟ แรงจนตาพร่ามัว ร่างของเขาถูกดึงขึ้นเหนือพื้นไม่กี่ฟุต ดินเริ่มดูดกลับเข้ามาปิดช่องว่าง ตอนนี้ร่างเขาลอยกลางอากาศ รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่วจากทุกทิศ เลือดต้องชำระอดีตต้องคืน เขาพยายามมองลง เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวใต้พื้น คล้ายแขนมนุษย์นับสิบยื่นออกมาช้าๆ ทุกแขนเหมือนจะคว้าเขาไว้ นิ้วมือแห้งกรังแต่เคลื่อนไหวได้ แสงสีแดงเริ่มเปลี่ยนเป็นดำ เงาใหญ่เดินเข้ามาใกล้ ตอนนี้เขามองเห็นหน้าชัด ไม่ใช่คน แต่เป็นใบหน้าของเขาเอง อีกคนที่เหมือนทุกอย่างยกเว้นดวงตาว่างเปล่า เธอหนีฉันไม่ได้ เสียงนั้นออกมาจากปากของร่างเงา พร้อมกับเสียงของเขาเองซ้อนอยู่ในนั้น หญิงทั้งสี่คุกเข่าลง เสียงสวดหยุด ความเงียบเข้าปกคลุมหมู่บ้านทันที ลมดับลง กลิ่นควันหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของเขา ก่อนที่ร่างเงาจะยื่นมือมาจับคอ สัมผัสนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง ภาพในหัวแวบกลับอีกครั้ง บ้านไม้ไทยกลางคืนฝนตก หญิงสาวร้องไห้ขอให้เขาอยู่ ทารกในอ้อมแขนเธอหยุดร้องกระทันหัน เลือดที่ไหลบนพื้นหยดสุดท้ายที่เขาไม่เคยลืม เขาตะโกนสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะของร่างเงา หญิงทั้งสี่เงยหน้ามองพร้อมกัน และพูดประโยคเดียวกัน เสียงเรียบเย็น ตอนนี้เจ้าของครอบครัวกลับมาแล้ว พื้นดินใต้หมู่บ้านเริ่มสั่นอีกครั้ง กระท่อมรอบๆพังทลาย เสียงทานกล้องให้ดังขึ้นจากทุกทิศ เขาเห็นเงาเล็กๆนับไม่ถ้วน กำลังคลานออกมาจากใต้ดิน เสียงร้องแผ่วแทรกอยู่ในอากาศ บางเสียงเบาเหมือนสายลม บางเสียงกรีดแสบหูจนใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เงาเล็กๆคลานขึ้นมาจากดินทีละร่าง ผิวของพวกมันซีดขาวขุ่นเหมือนขี้เถ้า ดวงตากลมโตแต่ไม่มีแววชีวิต เขาถอยหลังไม่ได้อีก ดินรอบตัวแข็งแน่นเหมือนถูกปิดตาย มือสั่นจับอากาศเพื่อหาทางหนี แต่กลับเจอเพียงความว่างเปล่า หญิงทั้งสี่ยืนเรียงเป็นวง แสงแดงเรืองจากใต้ฝ่าเท้าพวกเธอ เงาใหญ่ร่างของเขาอีกคน ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ริมฝีปากค่อยๆขยับ แต่ไม่มีเสียง มีเพียงแรงลมที่พัดแรงขึ้นจนเส้นผมเขาปลิว จากนั้นเสียงคำพูดหนึ่งดังแทรกเข้ามาในหัว เจ้าทิ้งเราไว้ตอนนี้เรามาเอาคืน หัวใจเขากระแทกอก ความทรงจำหลั่งไหลกลับมาราวน้ำป่าทะลัก คืนที่ฝนตกในกรุงเทพ เสียงตะโกนของหญิงสาว กลิ่นเลือดในห้องแคบ และมือของเขาเองที่สั่นจนจับมีดไม่มั่น เขาสูดลมหายใจแรง แต่กลิ่นรอบตัวกลับเหมือนกลิ่นศพเก่า หนักแน่นจนแทบอาเจียน ทารกที่คลานขึ้นมาจากดินเริ่มล้อมรอบ แต่ละร่างมีรอยเลือดแห้งบนหน้าอก พวกมันร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ แต่มือบนหัวของทารกตัวหนึ่ง ทันใดนั้นทารกเงียบลง หันหน้ามามองเขา เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังจากปากเล็กๆนั้น เสียงหัวเราะที่คุ้นเคยของลูกชายที่เขาไม่เคยเห็นหน้า หัวใจเขาแทบหยุด ไม่นะ ไม่จริง เขาก้าวถอยหลัง แต่เงาใหญ่ก้าวตาม เสียงในหัวดังขึ้นอีก เธอสร้างพวกเขาแล้วทิ้งไว้ตาย หญิงทั้งสี่เริ่มขยับ ผิวของพวกเธอแตกออกอีก เผยให้เห็นลวดลายเหมือนรอยสักเรืองแสง แสงนั้นเชื่อมต่อกันเป็นเส้นไหลเข้าสู่ร่างเงาใหญ่ เสียงกลองกลับมาอีกครั้ง ดังหนักเหมือนหัวใจโลกกำลังเต้น เขารู้สึกได้ถึงแรงดึง เหมือนวิญญาณกำลังจะถูกฉีกออก แสงสีดำจากร่างเงาไหลเข้ามาในตัวเขา ทุกภาพจากอดีตที่เคยหนี กลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝนเสียงร้องเสียงขอโทษที่ไม่มีใครได้ยิน ทั้งหมดกลับมาในวินาทีเดียว ร่างเขาสั่นสะท้าน มือกำแน่นแต่ไร้เรี่ยวแรง หญิงทั้งสี่เอ่ยพร้อมกัน ยินดีต้อนรับกลับบ้านหัวหน้า เสียงร้องของทารกกลายเป็นเสียงหัวเราะนับร้อย ดินใต้เท้าเริ่มดูดลงอีกครั้ง แสงสีแดงกลายเป็นสีดำสนิท โลกทั้งใบค่อยๆมืดลง มีเพียงแสงในดวงตาของเขาที่ยังลุกไม่อยู่กลางความมืดนั้น เสียงหัวเราะค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงเสียงลมพัดเบาเหนือทุ่งดินแตก เงาใหญ่หายไป หญิงทั้งสี่ค่อยๆทรุดตัวลง รอยแสงที่เคยเรืองเริ่มดับตามลำดับ เขายืนอยู่กลางความเงียบ หายใจช้า มือยังสั่น แต่ความกลัวในใจกลับค่อยๆจาง รอบตัวเหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ทารกน้อยที่คลานรอบๆหยุดนิ่ง ร่างของพวกมันละลายเป็นฝุ่นสีทอง ลอยขึ้นฟ้าเหมือนละอองแสงยามเช้า เขามองตามด้วยตาแดงก่ำ หัวใจแน่นเหมือนจะระเบิด แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงกรีดร้องอีกแล้ว หญิงคนหนึ่งเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเอื้อมมือมาสัมผัสแขนเขาเบาๆ ตอนนี้คุณได้ชดใช้แล้ว เขามองเธอ รอยยิ้มแรกในรอบหลายปีค่อยๆปรากฏบนใบหน้า แสงอ่อนเริ่มส่องลงมาจากฟ้า หมู่บ้านที่เคยมืดกลายเป็นสว่าง เสียงนกตัวแรกดังขึ้นไกลๆ เขาก้าวออกจากวงเวทที่สลายไป มองไปรอบๆไม่มีใครเหลือ เพียงทุ่งหญ้าไหวตามลม และกระท่อมที่เหลือเพียงเถ้าถ่าน มือเขาแตะหน้าอก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจ ยังเต้น แต่เบาและสงบ แสงอาทิตย์เช้าสาดเข้ามาจนแสบตา เขาหลับตา สูดลมหายใจลึก แล้วพูดเสียงแผ่ว ถึงเวลาเริ่มใหม่จริงๆ เสียงลมตอบกลับเหมือนกระซิบเบา กลิ่นดินกลิ่นควันและกลิ่นชีวิตใหม่ ลอยเข้ามาแทนกลิ่นเลือด เขาเดินช้าๆออกจากหมู่บ้าน ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง และครั้งนี้ เขาไม่ได้หนีอีกต่อไป